นะครับที่จะได้มามอบของที่ระลึกนะครับนอกคำขอบคุณแล้วก็คุณครูทั้งสองท่านก็จะได้กล่าวขอบคุณแล้วก็จะได้กล่าวอำลาในส่วนงานของราชการที่ท่านได้ปฏิบัติงานในส่วนของอายุราชการจนครบ60 ปีในวันเกษียณอายุราชการในสำหรับวันนี้นะครับช่วงนี้บนเวทีครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการองค์การกุศลีพร้อมกับคุณครูจุลลักษณ์ประเสริฐรัตน์บนเวทีพี่น้องสวดๆดังๆต้อนรับทั้งสองท่านเลยครับท่านผอ.โรงเรียนนะครับพร้อมด้วยกับคุณครูหรือว่าครูแม่เพื่อนนะครับที่ทุกท่านรู้จักกันดีนะครับพร้อมด้วยขอเชิญลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะครับบนเวทีที่จะมอบของที่ระลึกให้กับท่านผอ.นะครับพร้อมกับคุณครูจุฬาลักษณ์นะครับในสำหรับวันนี้ขอเชิญคณะครูอาจารย์ทุกท่านเลยนะครับที่จะมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีนะครับขอเชิญท่านล่างเลยนะครับท่านหนึ่งเลยครับจะได้ถ่ายภาพสวยๆใช่ครับแม่เชิญเลยครับตรงนี้เลย ขอเชิญคณะครูอาจารย์เลยนะครับจากโรงเรียนบ้านขี้เหล็กเขียวไพรวันวิทยาครับพร้อมกับลูกศิษย์นะครับของคณะครูอาจารย์ทั้งสองท่านพร้อมกับคณะครูอาจารย์วันนี้ที่จะมาร่วมแสดงมุทิตาจิตนะครับในการแสดงความยินดีนะครับในการที่ท่านจะได้สู่การเกษียณอายุราชการนะครับในช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับ
ครับผมกะเป็นบรรยากาศนะครับของนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับที่มาแสดงมุทิตาจิตนะครับให้คณะคุณครูนะครับท่านผอ.วงการกุศลิผู้เกษียณอายุราชการนะครับแล้วก็อาจารย์จุฬารัตน์ประเสริฐรัตน์นะครับผู้เพิ่นเกษียณอายุราชการไปนะครับงานมื้อนี้นะครับกับมีหลายภาคส่วนนะครับกับพี่น้องบ่ต้องตกใจนะครับ3 ทุ่มเท่ากับดำเนินการตามปกติทุกอย่างนะครับ อันดับแรกนะครับก็อยากให้ตัวแทนของลูกศิษย์นะครับคุณพี่สงบนะครับกล่าวมุทิตาจิตและก็กล่าวถึงงานในมื้อนี้จักหน่อยครับเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผม ครับผมกระได้ตัวแทนคณะประปานะครับที่ผู้ประสานงานทางกรุงเทพกับผมมีอย่างหลายครับเอาสั้นๆเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มา ขอขอบคุณ ทั้งสามหมู่บ้านเฮาครับที่รวมมือรวมแรงกันเฮ็ดประปาสำคัญมื้อนี้นะครับ ตามจุดประสงค์ของเฮาก็คือ วัดบ้านโรงเรียนโรงพยาบาลเนาะ แต่ถือว่าขอบคุณไปยัง ผู้ร่วมพัฒนากิจนะครับหมู่พวกเพื่อนฝูง คณะทำงานที่เคยทำกันมาทำงานกันมาทั้ง3 ครั้งนะครับเนาะ ประธานทุกสาย ขาดพวกกันไปก็ได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างบรรลุรุ่ร่วงด้วยดีกับพวกเข้าสามัคคีกันนะครับเนาะดังนั้นแล้วผมก็ไม่มีอย่างไรครับผม ก็ฝาก ขอบคุณ อีกครั้งหนึ่งครับประปาในครั้งนี้ครับครับสวัสดีครับผม
ครับผมกะตัวแทนนะครับขาคณะพระป้าแล้วนะครับตอนนี้กะขออนุญาตให้อาจารย์กล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยนะครับ ว่าให้เว้าหลายนะครับอาจารย์เว้าเล็กน้อยพ่อครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะต้องขอขอบพระคุณ พลตำรวจโทยงเกียรติมนปราณีต ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนพันตำรวจเอกวุฒยาสิงห์กิ้ง ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 23 จังหวัดสกลนครที่อนุเคราะห์ เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน มาช่วยงานในวันนี้นะคะจำนวน 30 นาย ขอขอบพระคุณแล้วก็ขอขอบใจ ลูกๆลูกศิษย์คณะผ้าป่าสามัคคี ที่ให้ความร่วมมือ ช่วยกัน สมทบทุนเพื่อสนับสนุน บ้านวัดโรงเรียนของพวกเรานะคะชุมชนนี้เป็นชุมชนของพวกเราขอขอบพระคุณผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ทุกคนเลยนะคะขอขอบพระคุณอีก คุณพ่อเอ๊ะคุณพ่อเปีย คุณแม่ติ๋ม คณะ ผู้บริหารวงระเบียบวาทศิลป์ และลูกๆนักแสดงทุกท่านนะคะ ที่จะได้มาให้ความสุข สนุกสนานในคืนนี้นะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ครับผมกา ท่านอาจารย์เว้าแล้วนะครับกาท่านอดีตผอนะครับเอาเว้าจักหน้อยเด้ออย่าเว้าหลายพี่น้องถ้าฟังล่ำท่านผอครับ
ครับลูกศิษย์ โรงเรียนขี้เหล็กเขียวไพวันวิทยาที่รักเคารพทุกท่าน แฟนคลับ FC ของระเบียบวาทศิลป์ที่รักทุกท่านครับวันนี้ ในนาม ผู้เกษียณอายุราชการก็ต้องขอกราบขอบพระคุณศิษย์เก่านะครับที่ ท่าน ให้เกียรตินะครับทั้งสองคนก็คือตัวผมเองกับคุณครูจุลลักษณ์ในงานเกษียณ อายุราชการนะครับ ก็มี หลายอย่างที่ประทับใจนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะครับ ก็ขอให้พี่น้อง FC แฟนคลับของระเบียบวาทศิลป์ จง มีความสุขในการรับชมรับฟังในคืนนี้นะครับที่ท่านได้อุตส่าห์ซื้อบัตรเข้าซื้อตั๋วเข้ามานะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกท่านขอบคุณทุกท่านครับ
ครับผมกาท่านผอเก่าเกษียณกาต้องมีผอใหม่มานะครับผอใหม่ขอบคุณพี่หน่อยสักหน่อยครับผม
ครับท่านกราบเรียนท่านผู้นำชุมชนนะครับ ทั้ง บ้านขี้เหล็กบ้าน เขียวเพชรวันแล้วก็หนองยาหวาย ที่เคารพรักทุกท่านนะครับแล้วก็ท่าน ที่มาชมท่านศิษย์เก่านะครับศิษย์เก่าทุกท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมนายพยงเกียรติศิลพันธ์นะครับเพิ่งเดินทางมารับตำแหน่ง ต่อจาก